สวัสดีครับศิลป์สร้างสรรค์ยินดีต้อนรับนะครับ คลิปนี้ ผมจะมาทำงาน DIY ให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม งานที่ผมจะทำงาน DIY นะครับ ก็จะเป็น ชั้นวางของนะครับ แบบลอยนะครับผมแบบว่าติดกับผนังอย่างนี้นะครับลอยไว้นะครับผม นี่นะครับเราจะเอา เศษไม้นะครับ มาทำงาน DIY นะครับผมมาทำชั้นวางของแบบลอยนะครับ นี่นะครับ เราจะเอาแค่ครึ่งเดียวนะครับ เป็นเศษไม้อัดแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับผม อุปกรณ์ของเราก็จะมีค้อนนะครับผม แล้วก็ เลื่อยนะครับสำหรับเอาไว้ตัดนะครับผมตัดไม้ นะครับผม แล้วก็จะมีปากกาสำหรับเอาไว้ขีดนะครับผม แล้วก็จะมีตลับเมตรนะครับสำหรับเอาไว้วัดแล้วก็ ตัดนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตะปูของเรานะครับผม เราจะใช้ตะปูนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เราจะ วัดขนาดก่อนนะครับผมว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะเอาประมาณ 7 นิ้วนะครับผม ฝั่งนี้ก็ 7 นิ้วเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็ ขีดเส้นนะครับ นะครับ หลังจากที่เราขีดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะ ตัดเลยนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น 2 แผ่นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำเป็น 2 ชั้นนะครับผม 2 ตัวนะครับ จากนั้นเราก็จะมาตัดตัว ขานะครับ เพื่อจะยึดติดกับผนังนะครับผม อันนี้นะครับ เราก็จะ ใช้ตัวนี้วัดเป็นความยาวนะครับผม เราจะเอายาวเท่ากับ แผ่นไม้อัดของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดเลยนะครับผม หลังจากที่เราตัดขายึดติดผนังแล้วก็เราก็จะมา ตอกติดกับ ชั้นของเรานะครับผม นี่นะครับเราจะทำการตอกติดแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะยึดสัก3ตัวก็ได้นะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ตัวนะครับผม นี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับเสร็จแล้วอีก1ตัวนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา ขัดนะครับผม ขัด ให้รูเรียบและก็เนียนนะครับผม หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วนะครับเราก็มา ทาสีให้สวยงามนะครับผม ใครจะทากี่รอบก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับผม แต่ส่วนตัวผมจะทาแค่รอบเดียวนะครับ นี่นะครับ เราจะทาสี ให้สวยงามแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรอให้แห้งแล้วก็พลิกทาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ ไปติดตั้งได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะทำการยึดติดกับผนังที่ตรงนี้นะครับผม เราจะยึดแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมายึดติดกับผนังแบบนี้นะครับ เราก็จะมาวัดก่อนนะครับผมว่าเราจะเอาความสูงเท่าไหร่นะครับผม ผมก็จะวัดจากพื้นนะครับผม เราจะวัด สองข้างนะครับ เราจะมาวัดฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็ เท่ากันนะครับผม หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะเราก็ทำการยึดติดกับผนังได้เลยนะครับผม นะครับ เราก็ยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการยึดอีกตัวหนึ่งนะครับผม เราจะทำการยึดสูงขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับทำการยึด ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราทำการวัดจากตรงนี้ขึ้นไปก่อนนะครับผมว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ชั้นวางของของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการวางของอะไรก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย